อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปข้างต้นนะครับ วันนี้เราจะมาทำงานแนว Fake Stop Motion กันนั่นเองครับ อ่า แล้วก็มาเริ่มกันที่เปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการ new file ใหม่นะครับ เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับ กด create ไปได้เลยครับ พอเราได้ไฟล์หน้ากระดาษขึ้นมาอย่างนี้ครับ แล้วก็ทำการกดลากลบออกไปได้เลยครับ พอเราได้หน้ากระดาษที่พร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็ทำการ import ไฟล์ขึ้นมานะครับ ก็ลากใส่ได้เลยครับ ในตอนนี้เราจะอยู่ในไฟล์ภาพที่เป็น Smart Object นะครับ สังเกตได้จากตรงขวามือตรงนี้นะครับ แต่ถ้าของใครที่ไม่ได้เป็น Smart Object นะครับ เป็นไฟล์ภาพเปล่าๆแบบนี้ให้กดคลิกขวาแล้วคลิกขวาที่ตรง Layer นะครับ แล้วทำการ Convert to Smart Object ตรงนี้นะครับ เพื่ออะไร เพื่อที่ว่าเวลาเราใส่ตัว Effect หรืออะไรตรงนี้นะครับ เราสามารถกลับมาแก้ไขได้นั่นเองครับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือการตัดคนออกจากตัวของ Background นั่นเองนะครับ อ่ะเราจะใช้เครื่องมือที่มีชื่อว่า Selection Tool นะครับ ตัวนี้ในการลากครอบคนเลือกที่ layer แรกนะครับ แล้วก็กดลากครอบไปได้เลย Ultimate แล้วก็คลิกขวาแล้วก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ เพื่อปรับขนาดของ brush นั่นเองนะครับ การลบคือการกด Ultimate ค้างนะครับ แล้วก็หัวลูกศรจะเป็นเครื่องหมายลบนะครับ แล้วก็ลบส่วนที่เราไม่ต้องการออก เราต้องการส่วนไหนก็ซูมเข้าไป การซูมคือใช้กด Ultimate ค้างแล้วก็เลื่อนลูกกลิ้งเข้าออกนะครับ ทีนี้เราก็กดไปที่อยากเซฟทุกอย่างครับ แล้วก็กดไปที่กดตัว mask ตรงนี้นะครับ เราจะได้คนที่ออกจาก background มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และข้อดีของการ add mask ตรงนี้นะครับ ก็คือเราสามารถกลับมาแก้ไขได้ทีหลังนั่นเองครับ โดยการใช้ตัว brush นะครับ แล้วก็กดตัว D เพื่อเป็นการสลับสีให้เป็นขาวดำครับกดตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็เอามาลบสีดำคือลบนะครับ ส่วนสีขาวคือเพิ่มนะฮะตรงนี้ผมลบเกินไปผมก็สลับเป็นสีขาวแล้วก็วาดเพิ่มออกมานะครับ ก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปตรงนี้ได้ครับ ขั้นต่อไปในการทำนะครับ เราก็จะทำการใช้ตัวฟิลเตอร์นะครับ กดไปที่ฟิลเตอร์แล้วก็ Filter Gallery นะครับ เราจะใช้ในส่วนของเป็น Cut out filter นั่นเองนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครที่มองไม่เห็นนะครับ มันอยู่ในหมวดหมู่ของ Artistic นะครับ ก็กดไปที่ Cut out นะครับตรงนี้เราก็สามารถเลือกปรับได้ตามความเหมาะสม ตามความชอบของเราครับ ผมจะเอาไว้ที่สักแปดแล้วก็สี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ปรับเป็นหนึ่งหรือสองก็ได้ครับ แล้วก็เลือกปรับได้ตามความเหมาะสมเลยครับเรื่องเราโอเคแล้วเราก็สามารถกดตกลงไปได้นะครับ เราก็จะได้ตัวคนแบบนี้มานะครับ เราก็ทำแบบเดียวกันกับภาพพื้นหลัง หรือถ้าใครมีภาพที่เยอะๆมากๆผมก็จะแนะนำเทคนิคง่ายๆครับ อันนี้คือทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ เช่นเรามีภาพเยอะมาก เราต้องมานั่งกดตัวฟิลเตอร์ทุกอันทุกอันนี้ครับ ก็อาจจะเหนื่อยได้ผมเลยขอแนะนำอาจจะเป็นใช้ตัว Action นะครับ Action Script นะครับ คือตรงนี้ถ้าใครไม่มีนะครับ เราสามารถไปที่ Windows แล้วเปิดมาที่ Action ตรงนี้ได้ครับ เมื่อได้ action มาแล้วนะครับ ให้เราเลือกที่ layer ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ทำการกดเครื่องหมายบวกตรงนี้ครับเป็นการ new action แล้วก็สร้างชื่อขึ้นมาครับ อาจจะใช้เป็น cut out script ก็ได้ครับ จะเป็น cut out เฉยๆก็ได้ครับ กด record นะครับหลังจากที่เรากด record ไปแล้วนะครับ ตัวของโปรแกรมก็จะอัดการกระทำของเราไว้นะครับว่าเราทำอะไรบ้าง ซึ่งที่เราทำก็คือการกดไปที่ layer ได้ layer นะครับ ที่เราต้องการจะใส่เอฟเฟกต์นะครับ แล้วเราต้องการให้มันใส่ layer ถัดไปแล้วก็ถัดไปถัดไปเรื่อยๆนะครับ ให้เรากดไปที่ Alternate ค้างนะครับ แล้วก็กดปุ่มลอลิงนั่นเองครับ มันจะเป็นการเลื่อนขึ้นไป layer ด้านบนนะครับอ่าก็จะเห็นว่าเนี่ยมันขึ้นมาตรงนี้นะครับ select forward layer นะครับ ต่อไปแล้วก็มาที่ filter แล้วก็ filter gallery นะครับแล้วก็กดโอเคไปเลยครับ อ่า ทีนี้ตัวโปรแกรมนะครับ ก็จะบันทึกให้เราว่าเรากดแบบนี้มานะครับ แล้วก็กดไปที่ตัวหยุดได้เลยครับ อ่า ทีนี้เวลาเรามี layer ที่เยอะมากๆที่เราต้องการทำงานชิ้นนี้นะแบบว่าซ้ำๆหลายๆ layer เราก็สามารถทำอย่างนี้ได้เลยครับ โดยการกดมาที่ตัว cut out ตัวนี้ที่เราได้สร้างไว้นะครับ action แล้วก็กดปุ่ม play ตรงนี้นะครับ เขาจะใส่ตัวฟิลเตอร์ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ เหมือนที่เรากดบันทึก record ไว้ก่อนหน้านี้นั่นเองครับ เราสามารถใส่ได้อย่างสบายๆในหลาย layer นะไม่ต้องมานั่งกด อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่สามารถนำไปใช้ได้ เพราะว่ามีประโยชน์ และก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างเลยครับทีนี้เราไปขั้นตอนต่อไปครับเมื่อเราเสร็จตัวของ layer cut out อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ถึงขั้นตอนต่อไปนะครับนั่นก็คือการตกแต่งสีนั่นเองครับ โดยสิ่งที่เราทำก็คือการทำเป็นภาพแนว black and white นะครับ แล้วก็ต้องมาลดที่ตัว Hue and Saturation ตรงนี้นะครับโอเคได้เป็น panel หน้าต่างแบบนี้มานะครับ แล้วก็ปรับความเข้มของสีลงไปหน่อย ไม่ต้องไม่ต้องถึงขั้นขาวดำมากครับ ให้มีโทนสีนิดหนึ่งก็ได้ครับ ประมาณนี้ครับจากนั้นก็ลดตัวของความสว่างนิดนึงประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับอาจจะใส่เป็นตัวของ brightness and contrast นิดหน่อยนะครับก็ปรับตัวแสงเงาออกครับให้ภาพมันดูหม่นๆนั่นเองครับอ่ะผมพอใจแล้วประมาณนี้ ซึ่งทุกท่านก็สามารถนำไปปรับแต่งกันได้ครับ ก็มีให้เลือกไม่ว่าจะเป็นตัวปรับ curve ปรับ level นะครับ เก็บ exposure ตัวอุณหภูมิอะไรมานี้ครับ มีหมดนะครับ ก็เลือกสรรได้ตามความชอบนะครับ เมื่อผมปรับเสร็จทุกอย่างนะครับ เราจะกด save นะครับ พอมาถึงตัว Adobe After Effects นะครับ เราจะได้หน้าตาแบบนี้มานะครับ ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำนะครับ ขั้นแรกคือการ new project ขึ้นมาใหม่นั่นเองนะครับ เมื่อเราได้โปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็นำไฟล์ที่เราเซฟไว้เมื่อกี้นะครับ มาใส่นั่นเองครับอพอเราลากไฟล์ตัว Photoshop นะครับลงมา ล็อกมันก็จะขึ้นถามว่าเราต้องการ import ไฟล์นี้มาในรูปแบบลักษณะไหนนะครับ ซึ่งผมแนะนำให้เป็น composition retain layer size อันนี้นะครับ เขาจะดูขนาดของ layer ของเราว่ามีขนาดไฟล์หรือภาพอยู่แค่ไหน แล้วเขาก็จะเอานำมาแค่ภาพนะครับ ไม่ได้นำมาทั้งหมด ผมแนะนำให้เป็นแค่นี้นะครับ กดโอเคไปได้เลยครับ พอเราลากไฟล์ Photoshop เข้ามานะครับ ตัวของ Adobe After Effects นะครับ เขาก็จะทำการสร้างตัว comp ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็ทำการดับเบิลคลิกเข้ามาได้เลยนะฮะอ่า อันนี้ก็คือเป็นไฟล์ที่ผมเตรียมไว้นั่นเองนะครับ อ่า เมื่อทุกท่านทำตามก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมีไฟล์อยู่หนึ่งไฟล์ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นไฟล์ตามนี้ สองไฟล์แรกนะครับ ก็คือไฟล์ที่เป็นตัวลด contrast ของเรานั่นเองนะครับ ตัว Hue and Saturation นะครับ ซึ่งมันเป็นเอฟเฟกต์นะครับ เราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับมันเราก็สามารถล็อกไปได้นะครับ เพื่อกันเราไปเคลื่อนหรือไปปรับอะไรมานั่นเองครับ ต่อมาก็คือตัว layer ที่เรามีทั้งหมดนั่นเองนะครับผมขอเซตตัวนี้นะครับ เป็นชื่อคำว่า บี จี นั่นเองนะครับ ซึ่งตัว บี จี นี้เราก็background เราก็ไม่ได้ใช้อะไรมาเหมือนกันเราก็สามารถล็อกไปได้นั่นเองครับพอมาถึงในส่วนนี้แล้วนะครับ แล้วก็มาเรียงภาพของเรานั่นเองครับ ซึ่งผมก็ได้ทำมาประมาณ เจ็ด ภาพประมาณนี้ครับ เราก็จะเรียงตามลำดับไปเลยครับ กด Alternate แล้วก็ตัวลอลิงนั่นเองนะครับ เพื่อเป็นการตัด layer นะครับ ให้อยู่ตรง Play Mark ของเราตรงนี้นะครับ ตัดเข้ามาได้ครับ ทีนี้เราก็จะได้ภาพเรียงกันประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อไปครับก็คือการใส่ตัวของเงาหรือเส้นรอบข้างนั่นเองครับ ตัวของ Effect นะครับ หรือถ้าหากใครไม่มีตัว Panel Effect ตรงนี้นะครับ ให้มาที่ Windows แล้วก็เปิดตัว Effect and Preset ขึ้นมาได้นะครับ เปิดมาแล้วก็จะมี เราก็สามารถ search คำว่า Drop Shadow นี่นะครับ เป็นตัว Drop Shadow ตัวนี้ แล้วก็ลากเข้ามาใส่ตัวของ Layer ที่เราต้องการจะใส่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะเห็นได้ว่าตัว Drop Shadow เนี่ยเข้ามาอยู่ใน Panel ของ Effect Control ของเราแล้วนะครับ แล้วก็เลือกสี เลือก Distance ก็คือระยะหรือขนาดนั่นเองครับ เราเอาระยะมันไปไกลๆหน่อย แล้วก็ปรับ opacity เข้มขึ้นมา ก็ตัวนี้ก็เป็น softness นะครับ มีความจาง ความฟุ้ง เราอ่าเราเอาไว้ศูนย์เท่าเดิมครับ แล้วก็ทีนี้เราก็จะได้เส้น stroke รอบๆนะครับ เพราะว่าอันเดียวมันยังไม่พอเพราะว่าฝั่งนี้ยังดูดูโล่งๆอยู่นะครับ ฝั่งด้านหลัง เราก็อาจจะทำการกด Control D เพื่อ duplicate มันหรือ copy มันออกมาได้นะครับ แล้วก็ปรับแต่งได้เลยตามใจชอบนะครับผมจะเอาไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันมีครบทุกทางนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะได้ตัวเป็นคล้ายๆรอยตัดของกระดาษออกมาแล้วนั่นเองครับ แล้วก็ทำกับทุก layer เลยนั่นเองครับ หลังจากนั้นนะครับ สิ่งที่เราต้องการต่อไปนั่นก็คือ ตัวของ texture กระดาษนั่นเองครับ หรือรอยขีดข่วนของกระดาษนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะทำด้วยการ เราได้เตรียมไฟล์มาแล้วนะครับ ก็คือไฟล์ของ texture กระดาษนั่นเองครับ ซึ่งสามารถหาโหลดได้ตามตัวเว็บไซต์ทั่วไปนะครับ พิมพ์ไปว่า texture paper ก็สามารถได้เจอมาแล้วครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือนะครับ การลากไฟล์ลงมานะครับ แล้วก็ new comp มันนั่นเองครับ เราก็จะได้ตัวของหน้าต่างมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ชัดว่าตัวขนาดของ comp เนี่ยมันไม่เท่ากับขนาดหน้าจอที่เราทำอยู่นะครับ อ่า ซึ่งวิธีการแก้ไขนั่นก็คือการกด Ctrl K นะครับ เป็นการ setting หน้ากระดาษครับ จะเห็นได้ว่าขนาดภาพใหญ่มากนะครับ เราอาจจะ setting comp ให้มันเท่ากันนะครับ ก็คือ พันเก้าร้อยยี่สิบ พันแปดสิบ นั่นเองนะครับ กดลงไป อ่า ทีนี้เราก็จะได้ตัวของขนาดจอที่มีขนาดเท่ากับของ comp ที่เราใช้งานแล้วนะครับ สิ่งที่เราทำก็คือการทำให้ภาพตรงนี้มันเหมือนเป็นภาพรอยข่วนที่สามารถขยับไปมาได้นั่นเองนะครับ ก็คือ ซึ่งขยับภาพนั้นเราจะทำให้ขยับเป็น frame by frame แล้วกันนะครับ ซึ่งเราจะทำให้สัก ห้า วิขยับทีนึงนะครับ แล้วก็เลื่อน playhead มาที่วิที่ห้านะครับ แล้วก็กดตัด Ultimate เราลิงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำการ duplicate มันออกมาสัก ห้า ภาพนั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ เรียง พอเราเรียงเสร็จแล้ว แล้วก็ทำการขยับภาพนะครับ เพื่อให้ภาพมันได้ภาพที่ต่างกันออกไป จะได้เกิดการขยับนั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็กลับมาที่ layer ของเรา แล้วเราก็นำตัว texture กระดาษขาดรอยเมื่อกี้เราเอามาใส่ไว้ในนี้นะครับ ลากขึ้นไปที่ layer บนสุดนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันบังสมิธไปเลยใช่ไหมนะครับ เราก็อาจจะวิธีทำนะครับ วิธีการทำต่อไปก็คือการปรับโหมดของภาพนั่นเองนะครับ ให้เป็นตัวของ add อ่า พอ add ก็ชัดขึ้นมาหน่อยใช่ไหมครับ แต่อาจจะชัดเกินไปใช่ไหมครับ เราก็สามารถกดตัว T นะครับ เพื่อเปิดตัว panel opacity ขึ้นมาเลยนะครับ เราก็สามารถลดความเข้มของมันให้เหลือสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ภาพก็จะดู soft ลงมานะครับ texture ตรงนี้มันยังเคลื่อนไหวช้ากว่าที่มันควรจะเป็นนะครับ เราก็ปรับให้มันเร็วขึ้น เราอาจจะไม่ต้องมาลดนั่งลดทีละ layer แล้วก็ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนตัว sequence นี้เข้ามานะครับ แล้วก็กด Trim Comp to Work Area นะครับ ก็คือมันจะตัดตัวของ comp นี้ให้เหลือวิตามที่เราเลือกนั่นเองนะครับ กดไปเลย หลังจากนั้นเราก็กด Ultimate นะครับ เพื่อลดขนาดของ comp เป็นเป็นการย่อเข้ามานะครับ โดยทุกอย่างจะถูกบีบนะครับ ในถ้าเรากด Ultimate นะครับ ลองกด Play ดูครับ เห็นว่ามันขยับเร็วขึ้นใช่ไหมครับ แต่พอเราบีบภาพมันเข้ามา ภาพมันก็จบเร็วเกินไปใช่ไหมล่ะครับ วิธีแก้ต่อมาก็คือการใส่ time loop นั่นเองครับ โดยการคลิกขวานะครับ ไปที่คลิกขวาที่ layer นะครับ ไปที่ time enable time remapping นะครับ เมื่อเราเปิด time remapping ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ Ultimate นะครับ แล้วคลิกไปที่นาฬิกาทรายนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า Loop out นะครับ อ่าเดี๋ยวถ้ามีคลิกก็คลิกไปนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า เครื่องหมาย double quote นะครับ แล้วก็ cycle แล้วปิดด้วยเครื่องหมายฟันหนูนี่ครับ อ่า ทีนี้ เราก็จะสามารถลาก layer ของเราออกไปยาวแค่ไหนก็ได้นะครับ โดยที่ ความไวในการ เคลื่อนที่ของภาพนั้นยังอยู่เท่าที่เดิมนะครับคือเท่านี้ทีนี้ก็จะเล่นวนวน loop ซ้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้เรานั่นเองนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ทุกอย่างพร้อมเป็นไปตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เหลือก็คือการทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆนะให้เป็นตัวของ motion ของเราเกิดขึ้นมานี่นะครับอ่าแล้วผมก็มีอีกหนึ่งเทคนิคที่ผมจะมาแนะนำทุกคนในวันนี้นะครับนั่นก็คือการทำให้ภาพนิ่งเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับอ่าคืออะไรนะครับ ก็อย่างที่เห็นตอนนี้ครับผมมีคนใช่ไหมครับที่ผมได้เตรียมไว้เป็นคนเดินนะครับ หลักการในการทำก็แบบเดียวกันนั่นเองนะครับคือการนำภาพนิ่งหลายๆภาพมาเรียงร้อยต่อกันนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ background นั่นเองนะครับอ่า background ครับก็เห็นว่าเป็นภาพนิ่งนะครับ แล้วเราจะทำยังไงให้มันเคลื่อนไหวนั่นเองครับ ก็ขอจำลองให้เป็น ภาพในขนาดเดียวกันเลยนะครับ อ่าเราได้ภาพแบบนี้มานะครับ แล้วเราต้องการทำให้มันขยับนะครับ วิธีที่เราทำนั่นก็คือการขยายภาพนะครับโดยการกดไปที่ layer นะครับแล้วกดตัว S นะครับ เพื่อเป็นสเกลนะครับ แล้วก็ ขยายขึ้นมานะครับ ขยายไปใหญ่ๆนะครับ จากนั้นก็เลื่อนนะครับ เพื่อ ดูว่าได้ตามที่เราต้องการหรือยังนั่นเองนะครับ อ่าทีนี้ จะเห็นเราจะเห็นได้แล้วครับว่าภาพเรามันจะใหญ่กว่าปกตินะครับกว่าสกรีนที่เรามี ซึ่ง นี่นะครับที่จะสามารถทำให้เรา animate ภาพให้เคลื่อนไหวได้นี่นะครับ วิธีการง่ายๆนั่นคือกดไปที่ตัว P position นั่นเองนะครับ แล้วก็เลื่อนภาพไปซ้ายสุดนะครับ และกดไปที่ add keyframe ตรงนี้นี่นะครับ แล้วก็ เลื่อนไปที่ ท้ายสุดนะครับ แล้วก็กด add keyframe อีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ เลื่อนตัว background หรือภาพของเรานะครับ ไปฝั่งทางซ้ายนะครับ เพียงเท่านี้ครับ เราก็จะได้ ภาพ background ที่เคลื่อนไหวได้แล้วนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือการใส่ตัวของเอฟเฟกนะครับลดเฟรมลงมาเพื่อให้ภาพมันดูเป็น stop motion มากขึ้นนั่นเองนะครับ จากวิดีโอที่เราทำออกมานะครับ แล้ว เราจะทำยังไงให้ภาพมันเป็น stop motion นั่นเองนะครับ ก็วิธีนั้นก็คือใส่เอฟเฟกนะครับที่มีชื่อว่า posterize นั่นเองนะครับ time คืออันนี้นะครับ เราก็ลากลงมาใส่ตัว layer ของเราได้เลยครับ เมื่อเราใส่ไปแล้วนะครับ กดมาที่ Effect Control นะครับ ก็จะเห็น Posterize Time อยู่ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าเขาเซตไว้ที่ ยี่สิบสี่ เฟรมต่อวินาทีครับ ซึ่งเราต้องการให้เป็น stop motion นะครับ อาจจะเหลือสัก แปด เฟรม เรามากด play ดูอีกทีหนึงครับ อ่า เห็นไหมครับว่า ภาพมันจะมีความกระตุก เหมือนเป็นภาพ stop motion อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ก็สามารถปรับได้แต่ผมว่าผมว่ามันมันยังดูลื่นเกินไป ผมปรับให้เหลือสักห้านะครับ ผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับ ก็สามารถปรับได้ตามความชอบของแต่ละคนเลยเลยนะครับ สามารถเล่นได้เลย แล้วก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะได้อะไรกันไปบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Posterize Time นะครับก็คือการลด frame rate ลงมาให้เหลือเท่าที่คุณต้องการในการเป็น Fake Stop Motion หรือจะเป็นการทำ Cut Out นะครับใน Photoshop การใช้ Layer Mask แม้กระทั่งการใช้ตัว Effect ที่เป็น Brightness Contrast หรือ Saturation นะครับ และก็รวมไปถึงการใช้ตัว เอ อี นะครับ After Effects ในการทำภาพให้เคลื่อนไหวนะครับ หรือการใส่เส้นรอบนะครับที่ประยุกต์จากการนำ Drop Shadow มาใช้ให้เป็นเหมือน Paper Cut นั่นเองนะครับ หรือการใช้ Time Loop นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าจะได้อะไรกันไปมากสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ